บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมด้วยพระนามของอัลลอฮ์พระเจ้าผู้ทรงกรุณาพระเจ้าผู้ทรงเมตตาปราณีเสมออัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนอัลลอฮุมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัดอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีครับท่านผู้ชมทั่วประเทศครับนี่คือช่วงเวลาที่ ผมอยากจะบอกว่าเรามีความสุขมากครับ นับถอยหลังไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ยังจำกันได้ไหมครับว่า วันที่ยะตีมทีวีได้มีการไปเปิดตัวกันที่โรงเรียนบ้านรถไฟ ครั้งนั้นถือว่าเป็นแผนการของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับที่ทำให้คณะของมูลนิธิศรัทธาชนที่ร่วมเดินทางไปในงานวันนั้น ชื่อว่า ฮัจญะฮานีมปู่ทอง ได้ไปพบเจอสองแม่ลูก กำลังง่วนอยู่กับการขาย ถุงผ้านะครับ เพื่อที่จะนำรายได้จากการขายถุงผ้านั้นมาช่วยค่าเทอมของเพื่อนๆของเธอจึงเป็นจุดเริ่มต้นของการสนทนาว่ามีเด็กน้อยคนหนึ่งอายุแปดขวบ เข้ามารับนับถืออิสลามแต่เรื่องราวยังไม่จบเท่านั้นครับและเธอก็ได้ชวนพี่ชายชวนคุณแม่ของเธอเข้ามาประกาศลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์ถือว่าเป็นความยิ่งใหญ่เหลือเกินงานในวันนั้นไม่ได้มีกำหนดการที่จะสัมภาษณ์ครอบครัวนี้บนเวทีแต่อย่างใดทั้งสิ้น แต่นี่คือพระเมตตาหรือว่าเป็นกำหนดของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและในที่สุดก็ทำให้มีวันนี้ครับทำให้ครอบครัวทาบันเทิงเข้ามารับอิสลามเกือบจะทั้งบ้านอยู่แล้วนะครับแต่ก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจที่เราจะได้พูดคุยก่อนที่จะ ความศรัทธาที่แลกมา มันมีความเจ็บปวดอยู่ด้วยซึ่งวันนี้เราคงจะได้คุยกันในหลายมุมในหลายประเด็นนะครับกับผู้ร่วมรายการวันนี้นะครับครั้งก่อนเธอไม่ได้ชื่อ นาดา แต่วันนี้ เคยชื่อว่าคุณหน่อย
เหมียว
คุณเหมียวนะครับแต่วันนี้เธอได้รับชื่อว่าน้ำค้าง ซึ่งเป็นความหมายตามภาษาอาหรับจากคำว่านาดาขอเชิญท่านผู้ชมได้พบกับคุณนาดาทาบันเทิงครับทักทายท่านผู้ชมทางบ้านหน่อยครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
แล้วก็ขอแนะนำท่านผู้ชมได้พบกับ เด็กหญิงคนหนึ่งที่ได้รับฮิดายะห์จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยวัยเพียงหกขวบแต่ในขณะนี้เธอเข้ามารับนับถืออิสลาม สองปีแล้วตอนนี้แปดขวบ น้องฟาติมะห์ทาบันเทิงครับหรือน้องภูฟ้าครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
วันนี้หนูสวยแล้วก็น่ารักมากหนูรู้ตัวไหม ท่านผู้ชมดูอยู่ทั่วประเทศเลย นะครับอีกคนหนึ่งครับหลังจากน้องสาวของเธอเข้ามาประกาศรับนับถืออิสลามคนแรกที่เธอได้เชิญชวน นั่นก็คือผู้เป็นพี่ชาย และพี่ชายหลังจากเข้ารับอิสลามแล้วสิ่งแรกที่พี่ชายทำ ก็คือการมาโซยาวีหรือว่าการคีตาน ตอนนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะอามีนทาบันเทิงครับ
อัสสลามุอะลัยกุม อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
นี่คือครอบครัวทาบันเทิงครับผู้ที่เข้ามารับนับถืออิสลามจากจุดเริ่มต้นนั่นก็คือการฮิดายะห์จากอัลลอฮ์แล้วก็ลงมาสู่เด็กคนนี้ แล้วเด็กคนนี้ก็เชื้อเชิญคนในครอบครัว และวันนี้นะครับ คุณเหมียว
ค่ะ
วันก่อนเรายังเจอกันบนเวทีเมื่อสี่เดือนที่แล้ว
ค่ะ
บอกว่าครั้งหน้าเราเจอคนเจอกันคงจะเจอในสภาพที่คุณเหมียวเนี่ยคลุมศีรษะเป็นมุสลิมะเรียบร้อย และนี่คือไม่ใช่ความบังเอิญถูกต้องไหมฮะ
ตอนนั้นตอนนั้น
คิดว่านี่เป็นความบังเอิญไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะ
ครับ
ทุกอย่างกำหนดโดยพระองค์อัลเลาะห์ ทุกอย่างถูกกำหนดเอาไว้ค่ะ
ใช่ไหม
โดยอำนาจของพระองค์
เรากำลังอยู่ในแผนการที่พระองค์ทรงกำหนดไว้
ใช่ค่ะ
แล้วก็พระองค์ก็กำหนดให้เรื่องราวของคุณแล้วก็ของลูกๆได้ถูกกระจายไปยังท่านผู้ชมทั่วประเทศด้วย
ค่ะ
มีคนภูมิใจมาก รู้ไหมครับว่าจำนวนคนที่เข้าไปชมเรื่องราวของครอบครัวของคุณนาดาเนี่ยของน้องภูฟ้า เป็นแสนๆคนนะครับในเว็บไซต์ แล้วก็ทำให้หัวใจของมุสลิมที่เริ่มจะห่างเหินจากศรัทธาหลายคนมาสารภาพโดยตรงว่า รอมฎอนที่ผ่านมาเนี่ยพอได้เห็นได้ฟังเรื่องของภูฟ้าทำให้เขามีอีหม่านมีกำลังใจในการทำความดีเพิ่มขึ้น
ค่ะ
รับอิสลามเมื่อไหร่ครับคุณนาดาครับ
เอ่อตอนช่วงที่เด็กๆปิดเทอม
ครับ
รวมเวลาแล้วกับที่ศึกษาก็น่าจะประมาณหกเดือนแล้วค่ะ
หกเดือนแล้วที่รับอิสลาม
จริงๆที่ก่อนหน้านั้นเริ่มเรียนเริ่มศึกษาแล้วแต่ว่า
หลังจากที่เราคุยบนเวทีนะครับ
ใช่ใช่หลังจากนั้นนะเข้ารับเลย
เข้ารับเลยแหละฮะ
ค่ะ
ตัดสินใจอยู่นานไหมครับ
เอ่อ จริงๆจริงๆต้องบอกว่าอยู่กินกับฟาติมะซึ่งเข้ารับอิสลามมาสองปีที่แล้วอยู่แล้วคือในบ้านเนี่ยอยู่กินกันอย่างอิสลามมาสองปีกว่าๆแล้ว
ครับ อืม
แล้วพอตอนหลังเนี่ยเหมือนกับว่าเริ่มจะคุยกับฟาติมาไม่ค่อยรู้เรื่อง ก็เลยไปปรึกษากับคุณปู่เสรีอะค่ะ
ท่านเมื่อสักครู่นี้ครับ
ใช่ใช่
ท่านใจดีมากเลยนะท่านมาเล่าบอกว่า
ใช่ค่ะ
ท่านเองก็รู้สึกว่าเด็กคนนี้ไม่ธรรมดา
ใช่ค่ะ
เป็นเป็นการที่พระพุทธเจ้าได้ส่งมาเตือนมนุษยชาติเลยครับ
ใช่ ใช่เขาพูดในหลายๆสิ่งที่บางทีคุณแม่เองเนี่ยไม่เข้าใจว่าลูกพูดว่าอะไรเคยถามว่า
ครับ
เคยเห็นเหรอ ทำไมถึงรักจังเลย
ครับ
เขาบอกว่าเขาเห็นแล้วเขาก็ชี้ไปที่ศีรษะว่าเห็นอยู่ในนี้
อืม
ตอนนั้นเขาเจ็ดขวบเขาบอกว่า พระองค์พระองค์เขาบอกว่าเขาบอกว่าอัลเลาะห์รู้ว่าอะไรที่เหมาะสมกับหนู อัลเลาะห์จะนำทางให้หนู
ครับ
เขาพูดแบบนี้ค่ะตอนนั้นประมาณเจ็ดขวบ
อัลลอฮ์รู้ว่าอะไรเหมาะสมสำหรับหนู
ค่ะอัลเลาะห์จะนำทางให้หนู
อัลลอฮ์จะนำทางให้หนู
แต่ตอนนั้นตัวเหมียวเนี่ยไม่
เป็นเด็กดูหนังมากหรือเปล่าดูหนังดูละครอะไรหรือเปล่า
ที่บ้านไม่ดูละครชอบอ่านหนังสืออะค่ะ
อ๋อเหรอฮะครับ อืมครับ
เหมียวไม่ชอบดูหนังดูทีวีชอบอ่านหนังสือจนยาตีมทีวีไปติดไปติดจานดาวเทียมให้ก็ก็ก็จะได้ดูยาตีมทีวีเนี่ยค่ะ
ฮะ อ๋อครับ มาชาอัลลอฮ์
แต่ปกติจะไม่ค่อยดูทีวี
ครับ
ค่ะ
สองปีที่ลูกรักอิสลามมาเนี่ยนะลูกชวนอยู่ตลอดนะครับว่าแม่เข้ามารับนับถือศาสนาของอัลลอฮ์กันเถอะ
ลูกจะพูดถึงว่า สองปีแรกเขาจะหนึ่งปีแรกเนี่ยเขาจะมุ่งมั่นด้วยตัวเขาเอง
ครับ
แล้วเขาจะละหมาดเก่งมาก
อืม
ซึ่งตอนนั้นที่บ้านก็ก็มองมองเขาแต่เราไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เข้าใจว่าคืออะไรพอปีที่สองเนี่ยเขาก็จะบอกว่า
อืม
แม่ ตอนนี้ในบ้านอ่ะหนึ่งผลบุญแล้วนะ
หนึ่งผลบุญแล้วนะ
ตอนเจ็ดขวบ
ครับ
ก็ไม่เข้าใจว่าลูกพูดว่าอะไร
อืม
เขาบอกว่าถ้าแม่เข้ารับอิสลามเนี่ยจะเป็นสองผลบุญ
อืม
แล้วถ้าอามีนเนี่ยจะเป็นสามผลบุญแล้วถ้าคุณพ่อด้วย
ครับ
บ้านเราจะมีสี่ผลบุญนะแม่
ฟาติมาครับ หนึ่งผลบุญถึงสี่ผลบุญคืออะไรหนูอธิบายให้ฟังหน่อยครับ อะไรที่ทำให้หนูพูดกับคุณแม่อย่างนั้นว่า มันจะเป็นหนึ่งเป็นสองเป็นสามหรือเป็นสี่ผลบุญแต่วันนี้ถึงแม้จะได้มาสามก็ตามเนี่ยอะไรคือสามผลบุญที่หนูว่า
อืมก็ ครอบครัวค่ะ
ครอบครัว ที่เข้ามาครอบครัว มุสลิมครอบครัวอิสลามถูกต้องไหมฮะ
ค่ะ
แต่ก่อนหน้านี้คือมีหนึ่งผลบุญคือเริ่มจากหนู
ค่ะ
แล้วก็มีสองผลบุญคือเริ่มจากบางอามีน
ค่ะ
แล้วก็ท้ายที่สุดก็คือ
คุณแม่
สามผลบุญ ถึงแม้ว่าจะมาแค่สามแต่เดี๋ยวเราก็จะคุยกันต่อนะ ซึ่งผมบอกแล้วว่าหลังจากเธอเข้ามารับนับถืออิสลามเนี่ยนะครับก็มีเรื่องราวอะไรอีกมากมายที่เราคงจะได้พูดคุยแล้วก็เรื่องราวของเธอวันนี้เนี่ยเราถามกันมาก่อนแล้วสามารถที่จะเปิดเผยได้หรือไม่ แต่ผมก็เชื่อว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยถือว่าเป็นบททดสอบ
ค่ะใช่
ถ้าเราผ่านไปได้เนี่ย
ใช่
นะ
ใช่
เราทำข้อสอบผ่านอัลลอฮ์ก็จะทรง ไม่ไม่เพียงแต่การทดสอบของอัลลอฮ์นะพี่น้องทุกคนก็ให้กำลังใจอยู่ด้วย นะครับ
ค่ะ
พอวันที่มารับอิสลามเนี่ย วันไหนเดือนไหนจำได้ไหมครับ
อืมจำจำไม่ได้จำได้แต่ว่าช่วงปิดเทอม
ปิดเทอม
ค่ะค่ะ
ครับ แล้วอะไรที่ทำให้วันนี้แหละตัดสินใจสักทีหลังจากสองปีที่ลูกรับอิสลามไปแล้วสองคน
คือ ศึกษาก่อนนะคะศึกษาอ่านแล้วก็อ่านจากข้อมูลต่างๆที่คุณปู่เสรีให้มา
ครับ
เป็นในลักษณะเหมือนกับว่าอย่างที่บอกชอบอ่านหนังสือแล้ว แล้วเหมือนยอมจำนน
อืม
<laughs> ยอมจำนน
ยอมจำนน
ยอมจำนนแต่ในความยอมจำนนนั้นเนี่ย ยังไม่มีความศรัทธาที่เด่นชัด
อืม
แต่ยอมจำนนว่า มหัศจรรย์นะคะ
อะไรบ้างที่ทำให้รู้สึกมหัศจรรย์
น่าอัศจรรย์ใจตอนนั้นจะ เหมือนกับเรื่องที่เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์
ครับ
ซึ่งไปสอดคล้องกับสิ่งที่ในอัลกุรอานกล่าวไว้
อืม
ซึ่งกล่าวก่อนหน้านั้นน่ะ รู้สึกอัศจรรย์ใจว่า เป็นไปได้อย่างไร
อืม
อันนี้ยอมจำนนในในหลักของวิทยาศาสตร์ในในณจุดนั้น
ครับ
แล้วก็ศึกษาเรื่อยขึ้นนะคะยิ่งสนใจก็ยิ่งอ่านยิ่งอ่านก็จะยิ่งมีความสนใจในในคัมภีร์อัลกุรอานมากขึ้นหลายๆอย่าง
อืม
จนกระทั่งสุดท้าย วันนั้นน่ะเหมือนโดนเหมือนโดนเหมือนคือนั่งนั่งนั่งก็นั่งอ่านศึกษาอิสลามอยู่ปกติอะค่ะแล้วฟาติมะเดินเข้ามาหาที่ห้องทานข้าวแล้วบอกว่า คุณแม่คะ ถึงเวลาแล้วค่ะ
ลูกเดินมาเนี่ยนะ
เขาเดินเข้าไปที่ห้องทานข้าว
อืม
อ่านหนังสือปกติก็บอกคุณแม่คะถึงเวลาแล้วค่ะ ที่จะต้อง เขารับอิสลาม
ลูกเดินมาบอกแม่ถึงเวลาแล้วที่แม่ต้องรับอิสลาม
ค่ะแล้วก็ถามว่าอ้าวแล้วต้องทำยังไงล่ะ
อืม ครับ
เขาก็กล่าวว่า เอ่อกล่าวเป็นภาษาอาหรับอะค่ะ
ยังจำถ้อยความนั้นได้อยู่ไหม
ตอนตอน เอ่อ
พอหลังจากลูกเดินมาบอกแล้วยังไงต่อ
เดินมาแล้วก็บอกให้ให้กล่าวตามเขาทุกคำ
สอนเลยนะ
เดี๋ยวนั้นนะคะ
กะลิมาไหนลองสอนที่วันนั้นสอนกับ
ที่ ที่ให้แม่พูดอะค่ะ
ฟาติมาวันนั้นสอนกับคุณแม่ยังไงครับ
ที่เดินมาหาแล้วแล้วให้แม่พูดตามหนูทีละคำจำได้ใช่ไหมลอง
อืม
ไม่ค่อยได้
จำใจเย็นๆสิลูกหายใจลึกๆที่วันนั้นเดินมาหาแม่ที่ห้องทานข้าวแล้วบอกให้แม่พูดตามทีละคำ
ไหนลองทำเหมือนวันนั้นสิลูก อืม การกล่าวว่าอัลลอฮ์มีองค์เดียวใช่ไหมลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ถูกต้องไหมครับ
จำได้ไหม เขาตื่นเต้น
ตื่นเต้นเหรอ
ค่ะ
ครับอืมคุณแม่ก็กล่าว
ก็กล่าวตามที่ลูกพูดทุกคำเสร็จแล้วพอกล่าวเสร็จเขาก็บอกว่า
อืม ครับ
ไปอาบน้ำ
ครับ
อาบน้ำเลยไหมก็บอกว่า
อืม
ยังไม่อยากอาบก็ไปอาบเถอะก็เลยไปอาบน้ำเขาก็ยืนเขาก็จะนั่งเฝ้าอยู่อยู่ตรงเก้าอี้หน้าห้องน้ำอ่ะ
อืม ครับ
พออาบน้ำเสร็จเขาก็ยืนดักหน้าห้องน้ำ เขาบอกกลับเข้าไปใหม่ถามว่าทำไมก็อาบน้ำเสร็จแล้วเขาบอกว่ายังยังไม่เสร็จ
อืม
ยังไม่ได้อาบน้ำละหมาด เขาก็ไปยืนข้างๆคือตอนนั้นลักษณะเหมือนกับแม่สนใจในตัวลูกว่าทำเหมือนเหมือนเขาน่ารักอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วอาบน้ำละหมาดยังไงล่ะ
อืม อ่า ครับ
เขาก็สอนทีละขั้นตอนนะคะ
อืม
อาบอันล้างมือล้างหน้าหูอะไรเขาจะสอนสอนทุกอย่าง
ครับ
พอสอนหลังจากสอนให้อาบน้ำละหมาดเสร็จเขาก็เอามาแต่งตัว ให้ใส่ฮีญาบให้ใส่ฮีญาบใส่กระโปรงใส่ทุกอย่างแล้วเขาก็จะบอกว่าต้องแต่งตัวแบบนี้
อืม
ต้องใส่ถุงเท้าต้องอะไรคือเขาจะทำให้ทุกชิ้นคือเหมือนเหมือนตอนนั้นเนี่ยเหมียวกลับไปเป็นเด็ก
ครับ
เหมือนกลับไปเป็นเด็กแล้วมีแม่เนี่ยเหมือนมีแม่มามาสอนแล้วก็มาแต่งตัวให้เราใหม่หมดเลย
บอกทีละขั้นตอนอืม อืม
แล้วก็สอนละหมาดเดี๋ยวนั้นเลย
ครับ
สอนละหมาดสอนก้มซูอยู่สอนทุกอย่าง
อืม
แล้วเขาก็จะกล่าวฟาติฮะนำแล้วก็บอกว่าก่อนกล่าวเขาจะบอกว่าเดี๋ยวทำตามหนูนะ
ครับ
เขาก็ใส่ตาละกงครบชุดเลยตอนนั้นเหมียวยังไม่มีตาละกงแต่เขาก็เขาก็ทำทำละหมาดก้มซูหยุดคือสอนแล้วบางทีเขาจะพูดไม่ได้ใช่ไหมคะตอนละหมาดเป็นเขาก็จะเอามือค่ะแตะให้เราดูให้เราเป็นสัญญาว่าต้องแตะที่ไหนก้มยังไงแต่ทำช้าเขาใจเย็นมากอ่ะ
อืม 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 อื ม ครับ
เหมียวทำยังรู้สึกว่ามัน มันยากอะค่ะแต่เขาใจเย็นมากเขาไม่ว่า
ฮะ อืม ประโยคที่คุณนาดากล่าวเนี่ย การกล่าวว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มุฮัมมัดุรอซูลุลลอฮ์ ประโยคนี้เนี่ยมันไม่ใช่คำพูดที่ออกมาแค่ตรงนี้นะมันต้องออกมาจากตรงนี้เพราะมันเป็นคำพูดที่
ค่ะ ค่ะค่ะ
ทุกอย่างในชีวิตที่ฉันเคยทำมาเนี่ย
ค่ะ
การกราบไหว้สิ่งอื่นนอกจากผู้เป็นผู้ผู้พระผู้ทรงสร้างที่แท้จริงเนี่ย สิ่งทั้งหลายเหล่านั้นมันยุติหมดลงแล้ว
ใช่ค่ะ
มีเพียงท่านเท่านั้นคืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาความรู้สึกตรงนี้มันเป็นไงบ้าง
ค่ะ <coughs> คือ <coughs> หลังจากกล่าวแล้วก็พอลูกลูกจับมาทำทุกอย่างที่พูดแล้วก็ละหมาดเนี่ย
ครับ
ขามันอ่อนนะคะ
อืม
นั่งพับเพียบอยู่บนพรมที่คุณปู่เสรีให้ให้ให้ลูกสาวนั่งพับเพียบอยู่อย่างนั้นมันไม่มีแรงลุกขึ้นมา
อืม
นั่งแล้วเหมือนกับเหมือนเหมือนเรามันร้องไห้เหมือนมันมันไม่มีแรงเลยอะ แล้วเขาก็บอกว่าอ้าวทำไมไม่ลุกขึ้นมาล่ะ เป็นอะไรพรมมันนิ่มมากเหรอทำไมไม่ลุกขึ้นมาคือหนึ่งรู้สึกตื้นตันนะคะ
อืม ครับ
ตื้นตันเหมือนกับว่าเราได้กลับไปเป็นเด็กแล้วมีลูกเราอ่ะกลับมาทำมาเหมือนเราเป็นเด็กอ่อนแล้วมาแต่งตัวให้เราแล้วมาสอนสอนทุกสิ่งทุกอย่างให้เรา
อืม
เพื่อที่ให้เราเข้ารับอิสลามและเกิดความศรัทธา เกิดเกิดตรงนั้นมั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 น
นะ
มันไม่มีแรงอะค่ะมันเหมือนยอมยอมจำนนทุกสิ่งแล้วอะ
เชื่อไหมว่าบรรยากาศแบบนี้ไม่ใช่เกิดขึ้นแค่วันนั้นกับครอบครัวของคุณนาดา แต่สมัยของรอซูลุลลอฮ์เนี่ยบรรยากาศแบบนี้เนี่ย
ค่ะ
ก็เกิดขึ้นในหลายๆฮิดายะห์ที่อัลลอฮ์ดลใจ และนี่ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่หลายคนประทับใจ
ค่ะ
ขออนุญาตมาทางอามีนบ้างอามีนเนี่ยครอบครัวนี้เนี่ยท่านผู้ชมครับอัลลอฮ์ให้ความโปรดปรานนะคือเริ่มจากเด็กคนนี้
ค่ะ
แล้วก็ตามมาคือพี่ชาย อามีนเล่าให้ฟังได้ไหมครับว่าอะไรเป็นจุดทำให้อามีนเปลี่ยน มารับนับถืออัลลอฮ์องเดียวเนี่ยครับ
น้องชวนครับ
ไหนเล่าให้ฟังได้เหตุการณ์เป็นไงน้องมาชวนแล้วเชื่อเลยฮะ
ก็ ก็อย่างน้องเขาก็เล่าแล้วทุกวันทุกวันแล้วเหมือนเหมือนศรัทธา
ฮะ อะไรที่เขามาเล่าทุกวันทุกวัน
แบบเป็นเกี่ยวกับอิสลามอะครับ
อืม
แล้วก็อยู่ในก็ได้ยินเสียงกุรอานเขาอ่านกัน แล้วก็เราก็อยากเป็นอิสลามมั่ง
อืม
ครับ
เราอยากจะเป็นอิสลามบ้าง
ครับ
ไม่จิตใจไม่ได้มีฝืนเลยเขาว่า
ไม่ครับ
แบบ ไม่เชื่อฉันไม่เชื่ออะไรอย่างนี้มีบ้างไหม
ไม่ครับ เพราะอยู่บ้านก็ได้ยินเสียงอาซานอยู่แล้ว
อืม อยู่บ้านได้ยินเสียงอาซานอยู่แล้ว
ทุกวัน ครับ
อืม แล้วอะไรที่รู้สึกว่าใช่เลยวันนี้ฉันต้องเป็น อิสลามแล้วต้องต้องมารับนับถืออิสลามแล้ว
ครับ